เลิศมากชมพู่ลุคสวยในงานแต่ง เอ็นดูแม่พกนกมาด้วย ไม่บ่อยนะที่จะเห็นแม่ชมพู่อารยาออกงานแต่งงาน เพราะตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว ด้วยน้องเกลลูกสาวคนเล็กก็อายุแค่ไม่กี่เดือน แต่ล่าสุดเมื่อเห็นแม่ชมในงานแต่งของแก๊งพี่ที่สนิท บอกเลยว่าแม่ทำจึ้งอีกแล้ว กับความสวยของแม่ชมที่มาในชุดเดรสเกาะอกสีชมพู ใส่ถุงมือยาวและดัดผมที่เกล้าเป็นทรงสูง บวกเมคอัพแน่นๆ ภาพรวมแม่ที่ภาพรวมคือสวยแพงมาก และใดๆก็คือความเล่นใหญ่ของแม่ที่นอกจากชุดแล้ว ก็ยังมี prop เป็นนกอีกหนึ่งตัวที่พกมางานด้วย แม่ถือเอาไว้ถ่ายรูปอย่างช็อตที่เอามาเกาะไหล่แม่คือเลิศมากจริงๆ แถมนกตัวนี้เห็นหลายคนเรียกชื่อด้วยว่าเควิน และแฟนๆก็เข้ามาชมแม่ชมเช่น สวยมากค่ะ แม่สวยมาก รักผู้หญิงคนนี้มาก ทุกบทบาททำได้เต็มที่จริงๆ นกแม่นั่นไม่ได้เล่นนะจ๊ะ แม่พกนกมาด้วย ก็ปังไปเลยสิคะ แม่น่ารัก แม่เลิศนกจริงไหมคะ สวยมากค่ะแม่ นกสวยมาก และแพงมากด้วยค่ะ สวยมากค่ะแม่ so beautiful ขอบคุณภาพชมพู่อารยาภาพไปแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ